ฮัลโหลเพื่อนๆนะครับก็กลับมาพบกับวัลลพนะครับ วันนี้เรามากันที่ไหนนะครับ เราพามันกันที่บิ๊กซีวงสว่างนะครับ วันนี้เรามี ร้าน อาหารสุนัขแล้วก็อาหารแมวร้านสัตว์เลี้ยงนะครับ เปิดใหม่นะครับนี่ มันมีป้ายขึ้นชื่อว่าวันที่ 6 ที่ 7 นะครับ สิงหาคมพบกับการเดินแบบของเหล่าสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ ก็เพื่อนๆมาเชิญมาชมกันได้นะครับ ชื่อร้านเพชรทา Pet'n me ภายในร้านนะครับก็ประกอบด้วย ของใช้ต่างๆของน้องน้องหมาน้องแมวนะครับแล้วก็ บรรดาพวกครีมยาสระผมต่างๆนะครับ จานรองอาหารชุดเครื่องนอนที่นอนแมวที่นอนสุนัขนะครับสัตว์เลี้ยงที่น้องหมาน้องแมวที่ทาสแมวนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ นี่ดูกันเลยนี่ ตกแมวนะครับ แล้วก็อันเป็นอาหาร ขบเคี้ยวนะครับ แล้วก็มี คอนโดแมวนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับก็มา มีอาหารแมวมีโอโกรนะครับ แล้วก็สำหรับแมวสายพันธุ์ต่างๆ ซึ่งเราก็เลือกสรรได้นะครับ มีอาหารขบเคี้ยวขนมแมวนะครับ นี่เพื่อนๆชมกันได้เลย นี่ ก็เพื่อนๆนะครับก็มาชมกันได้นะครับวันที่ 6 ที่ 7 นะครับ มีการเดินแบบของเหล่าเซเลบนะครับ แมวต่างๆนะครับ นี่ที่ร้านนี้เลยนะครับ นี่แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวัลลภจะพาไปที่ไหนนะครับโปรดติดตามดูนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย